ยินดีด้วยจ้า จิตดีคลอดลูกชายคนแรกแล้ว คลอดแล้วจ้า ลูกชายคนแรกของจิตดีผู้ประกาศข่าวคนดัง ขอแสดงความยินดีด้วยจ้าสำหรับจิตดี สีดีผู้ประกาศข่าวสาวช่องดัง ที่ล่าสุดโพสต์แจ้งข่าวดีคลอดลูกชายคนแรกแล้ว ซึ่งคุณแม่ป้ายแดงได้ตั้งชื่อว่าน้องจีเจ โดยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าน้องจีเจมาแล้วค่ะ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่ดีใจที่สุดในชีวิต ในบทบาทแม่ หลังอยู่ในครรภ์มา สามสิบเก้าบวกห้า สัปดาห์ เจี๊ยบตั้งใจจะคลอดเอง แต่ด้วยหลายปัจจัย สุดท้ายผ่าคลอดค่ะ แม่คนนี้ขอฝากน้องจีเจ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ จีเจสวัสดีครับ เสียงร้องลั่นห้องคลอดทำเอาหม่ามี้น้ำตาไหล บรรยายไม่ถูกค่ะ ตื้นตันโล่งใจดีใจสุดๆทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอขอบพระคุณอาจารย์หมอ อาจารย์เพียงบุรัน ยาปาน และคุณพยาบาล เจ้าหน้าที่ห้องคลอด ห้องสู ทีมแพทย์ วิสัญญี และห้องพักฟื้นที่ดูแลอย่างดี หลายท่านเป็น เอฟ ซี ติดตามข่าว แถมแซวว่าน้องร้องดังขนาดนี้ สงสัยจะได้เป็นผู้ประกาศข่าวแบบแม่แน่นอนเลย น้องจีเจโกยน้ำหนักมาที่ สามพัน กรัมพอดีเลยค่ะ คุณหมอบอกว่า ผ่าเปิดหน้าท้อง เจอน้องไงหน้าแป้นแบบนี้เลยค่ะ โตวันโตคืนแข็งแรงนะลูก ดวงใจของหมามีรักนะลูก